นี่ข้างหน้าไปทางโน้นหน้าเราข้างหลัง
ข้างบน
อ่ะข้างบน
ข้างล่าง
ใช่ ซ้ายซ้าย
ซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างอ่ะ
อ่ะใหม่อ่ะอ่ะ
หนึ่งสอง อ่ะตบมือลูกหนึ่งสอง
ซ้าย
อ่ะหนึ่งสองขวา หนึ่งสองหน้าหนึ่งสองหลังหนึ่งสองบนหนึ่งสองล่าง
โอ้ยยังไงที่
หนึ่งซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งหน้าหนึ่งหลังหนึ่งบนหนึ่งล่าง เย้เธอจ้า เธอจ้า เอ๊ะเธอนั้นอยู่ตรงไหน สงสัยสงสัยฉันต้องลองมองดูให้ดีทางซ้ายทางขวา ข้างหน้าหรือว่าข้างหลังข้างบนข้างล่างตรงกลางเอ๊ะตรงไหนดีละดาจ้า ละดาจ้า เอ๊ะเธอนั้นอยู่ตรงไหน สงสัยสงสัยฉันต้องลองมองดูให้ดีทางซ้ายทางขวาข้างหน้าหรือว่าข้างหลังข้างบนข้างล่างตรงกลางเอ๊ะตรงไหนดีตรงไหนนะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z X Y Z X X Y Z หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดอีตั้งแปดละเก้าสิบอีตั้งแปดละเก้าสิบจำให้ดีจำให้ดี
หนึ่งสอง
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 เอามือลูกเอาใส่กระเป๋าไว้
เอามือขึ้นมาปานเอามือขึ้นมาเร็ว ปานเอ้ย เอามือขึ้นมาเร็ว
มันไม่มีสมาธิอีกแล้ว ไม่เดี๋ยวคุณครูไม่พาไปดูพี่เขาไหว้ครูนะถ้าใครน่ารักคุณครูจะพาไปเที่ยว
อ่ะนิวถอยมาลูกนิว
เที่ยวไปได้โอ้โห
one two three four five เร็ว หนึ่งสอง
เร็วตบมือ
หนึ่งสองนิว
ไหนเห็นไหมไหนซ้ายอยู่ไหนซ้ายซ้ายอยู่ไหน
เอา
เอามือรับเอาอึ๊บเอาโอ้ยไหนมีสมาธิเอามือรับเอามือรับอึ๊บอ่าโยนมาเออเอานิ้ว อึ๊บ โยนมา อึ๊บอ้าวเฟสอ่ะ
ฮึบ
ปันปันปันไม่มีสมาธิอยู่แล้วจะไม่ได้รับลูกบอลเร็วเร็วโยน
ปานมารับบอลเร็วๆปาน
เร็วเร็ว
เร็วๆมารับบอลเร็ว
นิวตันมาเร็วเร็ว นิวตันมาเร็วเร็ว รับบอล
ๆเออ
อ่ะรับอึ๊บ มันมีสมาธิเห็นไหมเจ้า ฮะ เร็ว รับรับ
ฮึบ ฮึบกางแขนเยอะเกินไปลูก
เร็ว
อะไรอะไร อะไรเฟสก็ไม่ขึ้นลุกขึ้นไปล่ะเฟสทำไมไม่ไปเรียนล่ะคะ
รับดี